ค่ะวันนี้ จะมาเล่นเกม ไม่รู้ว่าจะได้ตังค์จริงไหม นี่ ตอนนี้ได้อยู่ เก้าสิบสอง เหรียญ มันให้ทีละหนึ่งสตางค์เนาะ หนึ่งเหรียญเขาเนี้ยแหละ ให้แค่ทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะ จากแรกๆให้ทีสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ตอนเนี้ยได้อยู่แค่นี้นะ เดี๋ยวเล่นให้ดู อยากรู้เหมือนกันว่าเกมจะหลอกไหม ได้ละ ไปดูโฆษณา เห็นไหม ได้ทีละหนึ่งเหรียญ ต้องรวมให้ได้ร้อยอ่ะ เออ จะยังไม่เข้าไปดูโฆษณานะ ไม่รู้จะทำได้สักแค่ไหนเนาะ ได้แล้ว ไปดู เกมนี้เล่นมาประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะ มันจะมีบางช่วงนะคะเพื่อนๆที่เขาจะไม่ให้เหรียญเราอ่ะ อืมบางช่วงเล่นๆไป อ้าว ไม่ให้เหรียญเราจ้าอย่างเงี้ย ไม่มีโฆษณาให้ดูอะไรเงี้ย อืม ไม่รู้จะเอาอะไรมาลง ก็เลยลองมาอัดคลิปเล่นเกมให้ดู บางทีว่างๆอ่ะ อืม เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอา อ่า จะทำอะไรให้ทุกๆคนดูเนาะดูโฆษณา อะ ได้ทีละแค่เนี้ย ดูดิมันล้วนน่ะ ฉันได้ตั้งเยอะแล้วแก ทำไมมาให้ฉันแค่นี้ฮะ Oh my god ฉันจะไปลงที่ไหน ลงนี่แล้วกัน ลงบ แล้วกัน จะพยายามไม่ดูโฆษณา ก็ไม่ได้เห็นแหละอุ้ยตายแล้ว ดู ดูมันทำกับดิฉันเซ่
Nice. Great. Nice.
ค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เนี่ยไหมได้เจ็ดสิบเอ็ดบางทีมันก็รวนๆขึ้นมาเฉยเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ เอ่อ อีกสักหน่อยก็จะ อ่า กด
Nice.
ดูโฆษณา เราได้ละ ตัวหมุนเนี่ยเห็นไหม เกมนี้สมัยเด็ก จะเล่นนะ เขาก็จะมีโฆษณาเกมที่เล่นแล้วได้เงินจริงอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลยนะคะ เราจะไปทางไหน
Nice. Nice. Nice.
กลับไม่ได้ ลืมหมด ไป ต่อขึ้นไป
Nice.
ค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวแนทจะไปเล่นต่อ ก็ห้านาทีกว่าละ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย